ตอนนั้นประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาใกล้ๆเย็นแล้วใกล้จะหกโมงเย็นแล้วล่ะเออ
โอเคแล้วห้าหกโมงเย็น
มาด้วยกันทั้งหมดสี่คน
ครับ
ก็จะมีลูกของพี่โอเนี่ยแหละมาด้วยรีบงวิ่งวิ่งมาวิ่งมาปรากฏว่าข้างทางเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงชุดเอี้ยม พี่คะ นะถักเปียด้วย
คุยกับอาจารย์
อ่าเราก็ด้วยความเราไม่ได้สังเกตเลยวิ่งเข้ามาพี่คะ หนูจะไปไหว้ข้างบนนะคะอีกไกลไหมคะเฮ้ยน้องไกลเดี๋ยวพี่ลงมาเนี่ยอย่าไปเลยตอนนี้มันเย็นแล้วมันมืดแล้ว
เหมือนกับสวนทางอาจารย์เขากำลังลงเขากำลังจะขึ้น
เหมือนกับสวนทาง เขากำลังจะขึ้นมาทางนี้เดี๋ยวกลับลงไปกับพี่แล้วกลับไปทางเก่าเหอะอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วเนี่ย
ครับ
นะเอ้ยดมอย่าดมตาผมสแบบแวบหนึ่งเฮ้ยทำไมตามันแปลกๆวะปกติตาคนเราจะอย่างนี้เนาะ
ครับ
ตาคนนี้เหมือนตาคนที่ขุ่นๆน่ะตาขุ่นๆชวบเลยเฮ้ยยังสาวยังแซ่อยู่ทำไม
เหมือนไม่ค่อยมีแววแบบใสประกาย
ไม่ค่อยมีแวว ตาเสียหรือตาเป็นต้อหรือตาอะไรสักอย่างโอ้ยก็ไม่คิดอะไรเร็วนี่เอางี้แล้วกันเดี๋ยวจะมีพี่อีกสามคนเนี่ยเดินลงมา
อ่า
น้องก็เดินพาพร้อมกับเขาแล้วกันนะยังถ้าเกิดไม่ไปกับพร้อมกับพี่เนี่ยพี่ไปรออยู่ข้างล่างก่อน
ครับ
แล้วเดินดมอย่าดมแล้วก็หยุดนิ่งไปยังจำติดตาได้ด้วยความเหนื่อยไม่คิดอะไรเลยไม่คิดเลยเลยจะไปจะลงเขาอย่างเดียวพอลงเขามาก็ไปนั่งกับไอ้น้องน้องคนเนี้ยพวกพี่เขาเนี่ย บอกว่าเออแม่มาแล้ว
เห็นไหม
เป็นไงบ้างไม่เอาน้องเขาลงมาด้วยล่ะ
ครับ
ใครคนไหนเป็นยังไงน้องที่ถักผมเปียน่ะไม่มีที่ใส่ชุดเอี้ยมอ่ะไม่มีถือไม้เท้าอ่ะอันนึงอ่ะใส่ใส่เป้ด้วยจะเดินขึ้นไปอ่ะสามคนบอกไม่เห็นไม่มีแล้วเป็นไปไม่ได้ด้วยที่น้องก็จะหลบข้างทางเพราะข้างทางมันลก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 มากๆมันเป็นไปไม่ได้เลยแล้วไข่
ครับ
มันคือใคร
แล้วเรื่องนี้ก็ถูกเก็บ
เก็บเอาไว้ไม่ได้สนใจอะไรแต่มันเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งว่าเออเว้ยเราก็โดนผีหลอกได้นะ